ฟังครับ เป็นแฟนกับผมนะครับ
ฉันบังเอิญเจอปากกาวิเศษ ที่เขียนอะไรสิ่งนั้นจะเป็นจริง ใครมาทำหล่นเอาไว้เนี่ย ถ้าไม่มีเจ้าของขอก็แล้วกันนะ
ฟาง ฉันกับแฟนเก่าแก กำลังจะแต่งงานกันนะ
แล้วเธอมาบอกฉันทำไม
ก็เอาบัตรเชิญมาให้แกไง อย่าลืมมางานฉันนะ
ทำแบบเนี้ยมันหยามกันชัด
ฟัง แกรู้เรื่องน้ำมนต์หรือยัง
เรื่องที่มันแต่งงานกับแฟนเก่าฉันนะเรื่องนั้นน่ะรู้แล้ว แถมมันยังเอาการ์ดแต่งงานมาหยามฉันถึงที่
ไม่ใช่เรื่องนั้น
ไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วเรื่องไหน
ก็หลังจากน้ำมนต์แต่งงานกับแฟนเก่าแกใช่ปะหลังจากนั้นไม่ถึง1 วันอ่ะทั้งคู่ก็เลิกกันเว้ยเพราะแฟนเก่าของแกมีมือที่สาม
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงนี่
หรือว่า ปากกานี่จะเป็นปากกาวิเศษ ไหนขอลองหน่อยสิ
ฟัง
ค่ะหัวหน้า
ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ
จริงเหรอคะหัวหน้า
จริงสิ มีผลบังคับใช้พรุ่งนี้เลย เดี๋ยวผมจะหาพนักงานใหม่มาทำแทนตำแหน่งเดิมของคุณ
ขอบคุณค่ะหัวหน้า ปากกานี่เป็นปากกาวิเศษจริงๆด้วย อุ๊ย ขอโทษค่ะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ฉันไม่เป็นไรค่ะ ทำไมฉันไม่คุ้นหน้าคุณเลยล่ะคะ
อ๋อ ผมเป็นพนักงานใหม่ครับ
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันฟางค่ะ
ผมบาสนะครับ
โอ้ย หล่อจังเลยอะ
ฟังครับ เป็นแฟนกับผมนะครับ
เป็นค่ะ ก๊อตเดี๋ยวฉันจะออกไปกินข้าวกับบาสนะ ฝากเคลียร์งานด้วยนะเพื่อน
แต่ว่า
thank you มากเลยนะเพื่อน ไปกันเถอะบาส
ไปค่ะ
ก๊อต
ครับ
ฟางกับบาสไปไหน
อ๋อเห็นบอกว่าจะไปเบรคฟาสต์กันนะครับ
อะไรกันนี่เพิ่งเข้างานเองนะ ฉันเพิ่งเลื่อนตำแหน่งให้แท้ๆแต่กลับมาทิ้งงานแบบนี้ สงสัยต้องคุยกันหน่อยละ บาส คุณเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ยังไม่ผ่านโปรเลยด้วยซ้ำแต่คุณกลับทิ้งงานแบบนี้ คุณคิดว่าผมอะจะให้คุณผ่านทดลองงานไหม
หัวหน้าคะอย่าว่าบาสเลยนะคะฉันเป็นคนชวนบาสออกไปเองค่ะ
คุณก็เหมือนกัน ผมเพิ่งเลื่อนตำแหน่งให้เองนะ สงสัยผมต้องยึดตำแหน่งคืนแล้วล่ะ
ทำไงดีวะ เมื่อกี้หัวหน้าว่ายังไงนะคะ
อ๋อ ผมอยากจะบอกว่าพวกคุณสองคนน่ะทำงานดีมาก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เชิญพวกคุณสองคนไปทำงานต่อได้แล้วครับ
ค่ะ ก๊อตฝากทำงานด้วยนะเดี๋ยวฉันกับบาสจะไปร้านกาแฟ
แต่นี่ยังไม่เลิกงานเลยนะ อีกอย่างแกเพิ่งโดนดุมาไม่ใช่หรอ
โดนดุอะไรกันหัวหน้าเรียกฉันไปชมต่างหาก ไปกันเถอะค่ะบาสใกล้เลิกงานอะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไปครับ
เรียกไปชมตั้งหากคนจังหวัดอะไรวะ
ก๊อต
ครับครับ
ฟางกับบาสล่ะ
นี่ก็ขยันถามจังเลยวะ อ๋อ ฟางกับบาสไปร้านกาแฟครับหัวหน้า
อะไรกันทิ้งงานอีกแล้วเหรอ ถ้าเขากลับมาช่วยบอกเขาหน่อยนะว่าให้เข้าไปพบหัวหน้าด่วน
หัวหน้าก็ไปบอกเองสิครับผมบอกเขาไม่ฟังหรอก
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเขียนข้อความไว้ให้ผมหน่อย
เขียนว่าอะไรครับ
เขียนว่าฟางและบาสหายตัวไปไหนถ้ากลับมาแล้วเข้าไปพบหัวหน้าด้วย
โอเคครับ ฟางและบาส หายตัว ไป หัวหน้าครับหมึกปากกาหมด
โอ้ย ไม่ได้ดังใจสักอย่างหนึ่ง